สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมมาสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับประจำฤดูกาล 2025-2026 ครับ วันนี้เดินทางมาถึงนัดที่ 2 ของฤดูกาลครับขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมมาที่สนามลอนดอนสเตเดียมครับมาชมเกมการแข่งขันระหว่างเจ้าบ้านครับขุนคอนเวสต์แฮมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซี
Number 33, Emerson. And number 20, Jarrod Bowen.
เวสต์แฮมเจ้าบ้านครับอยู่ลำดับที่ 19 ของตารางครับแข่งไปแค่1นัดครับมีอยู่0แต้มครับซึ่งนัดที่แล้วพ่ายแพ้ให้แก่ซันเดอร์แลนด์น้องไม้ครับ0-3ส่วนฝั่งผู้มาเยือนครับเชลซีครับอยู่ลำดับที่ 11 ของตารางครับก่อนแข่งไปแค่1นัดครับมีอยู่1แต้มครับนัดที่แล้วเสมอให้กับคริสตัลพาเลซมา0-0ครับเก็บได้แค่1แต้ม สถิติ5นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนี้ครับเคยเจอกันมาเป็นเวสต์แฮมเอาชนะไปได้1ครั้งครับเชลซีชนะไป3เสมอกันไป1ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดครับเชลซีเอาชนะมาได้2-1ครับบ้านของเชลซี 11 ผู้เล่นตัวจริงของเวสต์แฮมครับมาในระบบ 3-1-4-2 ผู้รักษาประตูครับอัลฟองไอริโอลาหลัง3ตัวครับโมวาปานอสตรงกลางฝั่งซ้ายเป็นคิวแมนขวาเป็นโทริโบกลางตัวเดียวครับตัวรับเป็นเจมส์บอร์ดเพลากลางรุก2ตัวลูคัสปาเกตาคู่กับโทมัสซูแชกครับริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นเอเมอร์สันฝั่งขวาเป็นอารอนวานบิสซากาและหน้าเป้า2ตัวครับจอร์ดโบเวนคู่กับคูดูส
Thank you. Enjoy the game.
เชลซีกันบ้างครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูครับโรเบิร์ตซานเชสหลัง4ตัวครับรีวายโควิลคู่กับราโวชาโลบาแบ็กซ้ายมาคูคูระยาครับขวาเป็นมาโลกุสโตกลาง2ตัวครับโมเสสไคเซโดคู่กับเอนโซฟานันเดส ริมเส้นฝั่งซ้ายครับนิโนมาดูเก้ขวาเป็นเปโรเนโตตัวลูกตรงกลางครับโคพาเมอร์หน้าเป้าครับนิโคลัสแจ็คสันว่าง คูดูสครับไปเล่นให้กับสเปอร์ครับฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันครับคนนี้ครับมาดูเก้ครับไปเล่นให้กับอาร์เซนอล เกมเริ่มครับเป็นเวสต์แฮมเริ่มเล่นบอลก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา เชลซีมาในชุดสีขาวครับบุกจากขวาไปซ้าย ตัดบอลมาได้ครับเชลซีออกไปฝั่งขวาครับกุสโต มาโลกุสโตเปโดเนโตมาที่โคพาวเมอร์ทะลุมาที่นิโคลัสแจ็คสันในกดด้วยขวาทักทายก่อนครับผู้มาเยือนครับเชลซี จบด้วยขวาของนิโคลัสแจ็คสันหวังครับ ไปโดนบล็อกกองหลังของเวสต์แฮมครับออกหลังประตูไปเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมครับเป็นเชลซี โยนเข้ามาในกรอบโด่งไปครับคิวแมนแถว2เก็บได้เป็นเปโดเนโตกดด้วยซ้ายติดบล็อกออกมาอีกครั้งหนึ่ง เชลซียังได้บอลอยู่ครับกลายเป็นปาเกตาตัดบอลได้เป็นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแตะไปฝั่งซ้ายยาวๆไปยาวๆฝั่งซ้ายข้างหน้าบุวิไพครับตัดเข้าในบอลมาถึงเจอรอดโบเวนกดด้วยขวาโอ้ทักทายเหมือนกันครับ โต้กลับของเวสต์แฮมครับจากลูกเตะมุมหน้าประตูตัวเองครับตัดบอลมาได้สุดท้ายจบด้วยเจอราร์ดโบเวนครับกดด้วยขวาครับบอลติดไส้ก้อยครับหลุดออกนอกกรอบไป แลกไปกันคนละหมัดครับสำหรับ เวสต์แฮมกับเชลซีเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของเชลซีครับผู้มาเยือน โรเบิร์ตซันเชสครับเหรียญสันมาที่รีไวโควิล เอนโซเฟอร์นันเดสออกมาฝั่งซ้ายยาวๆถึงโนนี่มาดูเอเกบอลลงได้ครับไปที่โคพาเมอร์ โคพาเมอร์ฝั่งขวาสี่มือขอและเป็นโรเตโตชิปขึ้นมาที่นิโคลัสแจ็คสันหวังตัดเข้าไปที่โคพาเมอร์กดที่ซ้ายไปติดบล็อกของโชดิโบครับลูกนี้ออกหลังประตูอีกครั้งครับ แต่วันนี้เปลี่ยนฝั่งมาเตะมุมฝั่งนี้กันบ้างครับเชลซีครับเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสครับอยู่กับบอล เตะมุมของเชลซีครับ เอนโซโยนลึกเข้าไปได้โคกลูกนี้ของเป็นไคเซโดเป็นชาวโรชาโรบาครับ โจบขึ้นมามงที่เสาแรกครับบอลเหินข้ามข้านออกไป ผ่านไป10นาทีเศษครับยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เลนสันมาที่โมวาปานอส ย้อนกลับไปที่โจลิโบครับขึ้นมาอารอนวันบิสซากะ ตรงกลางเจมส์บอร์ดพราว คิวแมน เปลี่ยนออกไปฝั่งซ้ายบอลถึงอิเมอร์สันครับตัดมาตรงกลางนี่เจมส์บอร์ดพราวยังพลิกนี้ได้ออกมาฝั่งขวากันบ้าง โทมัสซูเชกลูกนี้บอลพานของมาดูอีเก้ตัดบอลไป โมเสสคาเทโด กุสโตตอกสวนมาที่คาเทโดขึ้นไปที่กุสโตอีกครั้งครับ จะทะลุขึ้นมาให้โคพาเมอร์ยังได้บอลอยู่เชลซียังติดเอเมอร์สันครับแย่งบอลไป ขึ้นมาของเวสต์แฮมกันบ้างครับตรงกลางชิปเข้ามาเจอหลอดโบเวนจะโคกขึ้นให้กับวันทิซาก้าครับติดเชลซีแย่งไปมาร์คคูริยา มาดูเอเก พามาเองข้างหน้าไม่มีไฟตัดเข้าในจังหวะเดียวบอลถึงนิโคลัสแจ็คสันย้อนกลับมาที่โคพาเมอร์กดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหนึกว่าหายไปแล้วครับ ลูกยิงด้วยซ้ายของโคพาเมอร์ครับกดด้วยซ้ายลูกนี้บอลติดใส่โป้งนิดเดียวครับเฉียดเสาสองออกไป เกือบไปครับเชลซีครับผู้มาเยือนพลาดโอกาสทำประตูขึ้นนำครับจากลูกนี้ของโคพาเมอร์ครับหลุดออกนอกกรอบไปแค่นิดเดียว เป็นลูกเล่นจากหน้าประตูอีกครั้งของเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมเลนซันออกไปไหมคิวแมน เอเมอร์สัน ปาเกต้าครับเปลี่ยนมาฝั่งขวากันบ้างโชดิโบมาถึงวารอนวันบิซากาฝั่งขวายังโบเห็นไผ่พาไปเองครับวันบิซากา อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะไปเองที่ริมเส้นฝั่งขวาหลุดไปได้ครับล็อกหนึ่งจังหวะโยกลึกเข้าไปถึงโอ้ย กลายเป็นกรุสโตครับเอาความปลอดภัยไปก่อนโคกออกหลังประตูไป กองเชียร์ของเจ้าบ้านครับก็เริ่มมีเสียงเฮขึ้นมาครับหลังจากเสียเตะมุมไป2ครั้งครับของเจ้าบ้านครับเวสต์แฮม ครั้งนี้เป็นเตะมุมของเวสต์แฮมกันบ้างครับ อีเมอร์สันครับอยู่กับบอล มีคูดูสครับไปยืนอยู่ไกลๆเลนสันมาที่คูดูส พึ่งหนึ่งจังหวะเปโดเนโตทำไม่ดีคูดูสจึงแย่งบอลมาได้ครับอีเมอร์สันแถว2โมวาปานอส ต้องคลื่นหลังกลับไปไหม กลับมาที่โมวาปานอสอีกครั้ง อีเมอร์สันจับไปเองมีคูดูสขอเอเมอร์สันหนีไปได้หนึ่งเอเมอร์สันจีไปที่ริมเส้นฝั่งซ้ายย้อนกลับมาที่คูดูสมีโอกาสกดด้วยซ้ายบ่ได้กดครับ เชลซีเข้าไปบล็อกได้ท่านครับกุโซไปที่เปโรเนโต เชลซีขึ้นมากันบ้างครับตรงกลางมาถึงนิโคลัสแจ็กสันโคพาเมอร์สี่มือขอถึงไปที่โคพาเมอร์ขวายังเติมมาว่าท่านครับย้อนกลับมาไหม
Davis,
นิโคลัสแจ็กสันจังหวะสุดท้ายครับที่คิวแมนครับ มาจิ้มบอลแย่งไปได้ เวสต์แฮมต่อเกมขึ้นมาตรงกลางครับลูคัสปาเกตา ไปที่อีเมอร์สัน คูดูส ต้องสนไกวขึ้นมาลูกนี้จึงตัดบอลไปบุรีครับเชลซีเปโดเนโตตัวมาที่โคพาเมอร์ย้อนกลับไปนิโคลัสแจ็คสันหวังขวาลูกนี้โอ้โห จากความผิดพลาดการต่อบอลของเวสต์แฮมครับริมเส้นฝั่งซ้ายถูกตัดมาครับสุดท้ายครับจบด้วยดาราหนุ่มคนนี้ครับนิโคลัสแจ็คสันหวัง เปิดสกอร์ให้เชลซีออกนำไปก่อนครับ1-0ครับ โคพาเมอร์ครับ1แอสซิสต์ครับแตะมาที่แจ็คสันหวังเลียงหันหน้าเข้าประตูครับแล้วกดด้วยขวาติดไส้ก้อยครับบอลเสียบมุมเสา2เข้าไปครับผ่านมือของฟองเอริโวลา หมดสิทธิ์ครับสำหรับผู้รักษาประตูชาว ฝรั่งเศสครับของเวสต์แฮม1-0ครับ เชลซีออกนำเวสต์แฮมไปก่อนแล้วครับในนาทีที่33ครับ จากเจ้าคนหนุ่มคนนี้ครับนิโคลัสแจ็คสัน ว่ากันไหมครับเวสต์แฮมเจ้าบ้านเริ่มเกมขึ้นมาที่เกมบอลพลาว คูดูสถือว่ายังบ่เสียหายครับแค่ลูกเดียวถูกตัดไปได้ครับผู้ตัดสินทะเลต่อไปนิโคลัสแจ็คสันไปที่โคพาเมอร์ขวายังบ่เห็นเติมย้อนกลับมาที่แจ็คสันอีกครั้งแจ็คสันจดด้วยซ้ายไกลๆเบาไปครับ ทิศทางของบอลไปตรงตัวของอาริเวล่าครับออกบอลเลี้ยวไปฝั่งซ้ายถึงอิเมอร์สัน เข้าไปตรงกลางได้ครับที่คูรูดูว่างๆเลยสี่มือขอไปแล้วโทมัสซูแชกต่อไปถึงอารอนวิสซากาฮุบเข้าไปข้างในวันวิสซากาจะแตะเข้าไปให้โบเว่นครับติดด้วยไวคาวิลแยมบอลไป โคพาวเมอร์ ออกขวาไปเป็นกุสโตครับได้บอลเข้ามาตรงกลางโมเสสไคเซโดจะเล่นยากเกินไปถูกเวสต์แฮมตัดบอลไป โมฮัมหมัดคูดูสออกมาที่ซูแชก ปาเกตาซ้ายมีช่องเติมปาเกตาบอลให้ครับลูคัสปาเกตาจะทะลุไปเองครับถือเกนโซจิ้มไป เชลซีโตกลับขึ้นมาบ้างครับบอลถึงแจ็คสันหลุดมาแล้วคนเดียวหนึ่งแจ็คสันเข้าในนาเขตโทษกดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห นิโคลัสแจ็คสันหวัง ความยอดเยี่ยมของเจ้าตัวครับ กดด้วยซ้ายลูกนี้ครับจากนอกกรอบเขตโทษครับแถววงหัวกะโหลกครับบอลเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปสุดสวยครับ ตัดบอลในตรงกลางของโคพาวเมอร์ครับมาที่นิโคลัสแจ็คสันครับพลิกหนีมาวปนอดมาได้หนึ่งครับและการเลี่ยงเข้ามาในกรอบ แถวแถวหัวกะโหลกครับกดด้วยซ้ายลูกนี้ครับเสียบมุมไต่ข้านเข้าไป วิรุณแฮตทริกครับสำหรับนิโคลัสแจ็คสันหวังครับนาทีที่43ครับเชลซีออกนำเวสต์แฮมเป็น2-0อยู่ดีๆก็เสียไปที่ประตูที่2ครับเวสต์แฮมว่าไหมครับคูดูสทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก3นาทีเจรัดโบเว่นกดด้วยซ้ายลูกนี้ บอลไปตรงตัวของซานเชสครับรับได้สบาย เนโนมาดูเอเก้ครับเอาบอลลงได้ ทางหน้ามีโคพาวเมอร์คนเดียวทะลุเข้าไปตรงกลางครับแจ็คสันอีกครั้งเอาบอลนอกกรอบมาที่โคพาวเมอร์จัดหลุดโนวาปนอดครับจิ้มมาได้ครับจังหวะสุดท้าย แล้วก็จบเกมในครึ่งแรกในจังหวะนี้ไปเลยครับเป็นเชลซีบุกมาเยือนครับบุกมานำเวสต์แฮมเจ้าบ้านไปก่อนครับ2-0ครับจากประตูของพ่อหนุ่มคนนี้ครับ นิโคลัสแจ็คสันหวังครับคนเดียวทั้ง2ประตู พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อ นำพาท่านผู้ชมมาที่ลอนดอนสเตเดียมอีกครั้งครับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งหลังครั้งครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างเวสต์แฮมกับเชลซี เชลซีขึ้นมาก่อนเปโดเนโตถึกจิ้มไปได้ครับ เริ่มครึ่งหลังมายังไม่มีการขยับตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนี่ครับเป็นเชลซียังนำอยู่2-0ขึ้นมาที่เอเมอร์สันครับเวสต์แฮมไปตรงกลางโล่งๆโทมัสซูแชก เจอร์โบเว่นครับมาขอบอลตามกลับมาที่โทมัสซูแชกเล่นบอลนานเกินไปเชลซีตัดบอลได้แจ็คสันมาคนเดียวครับมีโคพาเมอร์สี่มือขออยู่ แดงจึงครึ่งครับโคพาเมอร์ยังได้บอลโคลพาวเมอร์เลี่ยงครึ่งอยู่จะไปนาบ่ได้ครับถ้าลูกขึ้นมาแจ็คสันจะไปคนเดียวสุดท้ายครับติดโชดิโบยังปล่อยเวสต์แฮมออกบอลมาพอดีครับตรงกลางเป็นไคเซโดตัดบอลได้มาที่แจ็คสันแจ็คสันจะเฮ็ดจังไดอยู่คนเดียวย้อนมาที่โคพาวเมอร์โคพาวเมอร์คล้องมาที่แจ็คสันกดด้วยขวาโอ้ยมาจนได้ครับ2คน โอ้ยฟองอลิโวลาครับต้องโวยเพื่อนครับอยู่กัน4 หาคนครับปล่อยให้หลุดมาได้ไงครับนิโคลัสแจ็คสันครับกดด้วยขวาลูกนี้ครับไปตรงตัวอลิโวลาครับปัดออกหลังประตูไป เกือบได้ทำแฮตทริกครับในเกมนี้ครับ ยังได้ลูกเตะมุมครับเชลซี เป็นสันมาไหมครับที่มาดูเอเกจะล็อกคืนถือเจมส์บอร์ดเพลาครับลูกนี้ ยังได้ลูกเตะมุมอีกครั้งครับเชลซีผู้มาเยือน ภาพซ่าครับแจ็คสันครับกดด้วยขวาเน่งๆแบบบดจับครับแต่ทิศทางบอลครับไปตรงตัวอลิวาร่าพอดี โยนเข้าไปในกรอบเขตโทษได้โคกตรงนี้เคลียร์มังกรคูดูครับไปช่วยเก็บรับเก็บได้ที่แถว2เอนโซย้อนกลับเข้ามาตรงกลาง หนาแน่นเกินไปครับผู้เล่นเวสต์แฮมตัดบอลมาได้เจมส์บอดเพลา เจมส์บอดเพลาข้างหน้ามีลูคัสปาเกตาขึ้นมาคนเดียวปาเกตาแตะเข้าไปข้างในข้างหน้ามีคูดูอยู่คนเดียวปาเกตาจะล็อกขึ้นกลับมาย้อนกลับมาที่เจมส์บอดเพลากดเข้าไปคู่ดูขวาลูกนี้ติดดีไวโควิลครับแถว2กระดอนมาเข้าทางของมาดูเก้ครับขึ้นไปคาเซโดโคพาวเมอร์ แจ็คสันจะไปคนเดียววพานอีกแล้วครับโทมัสซูแจ็คตัดบอลได้กลับขึ้นมาที่คูดูสฝั่งขวาเจลโบเวนเติมขึ้นไปลำนาไปครับย้อนกลับไปที่อารอนวันวิซากา ซากาไปคนเดียวพอกับอัลฟูหนีอาฟูไปได้อารอนวิซากาตัดเข้าในมาขึ้นมาตีคูดูดกดด้วยขวาลูกนี้ ซันเชสยังบ่รับครับปัดลูกนี้ออกหลังประตูไปเปลี่ยนตัวผู้เล่นคนแรกของเกมครับเป็นคูดูสออกครับแล้วก็ส่ง นิคลาสฟูคลุกครับลงมาแทน ส่วนเชลซีครับเปลี่ยนกองหลังครับเอาริสเจมครับกับตันทีมตัวจริงลงมาแทนที่ของตราโวชาโลบาเตะมุมลูกนี้ของเชลซีเคลียร์ไปครับไคเซโด แถว2ยังเป็นวานิสก้าครับเก็บได้ ซูแชกยิงไกลๆบอลบอลตรงกรอบครับ โรเบิร์ตซันเชสเช็คระยะแล้วครับปล่อยออกหลังประตูไป ผ่านไป 64 นาทีเศษครับเป็นผู้มาเยือนครับเชลซียังนำอยู่2-0เป็นลูกตั้งแต่จากหน้าประตูของเชลซีครับโรเบิร์ตซานเชส เลนซันออกมาฝั่งขวาครับมาโลกุสโต ยังได้อยู่ที่โคพาวเมอร์ เข้ามาที่แจ็คสันคองอยู่โคพาวเมอร์ขวาฝั่งขวาย้อนมาที่โคพาวเมอร์มีเปโรเนโตเติมขึ้นมากลับไปที่โคพาวเมอร์ โคพาเมอร์อีกครั้งครับได้บอลไปตรงกลางเอนโซชิปไปที่โคลัสแจ็กสันเอาบอลลงโดยซ้ายลูกนี้โอ้ย เอาบอลลงโดยข้าวขวาแบบ world class ครับแล้วตาวัดยิงด้วยซ้ายครับลูกนี้บอลโดนพอดีครับหลุดออกนอกกรอบไป เป็นตัวผู้เล่นอีกคนครับสำหรับเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมเอาโซเล่ครับลงมาแทนที่ตำแหน่งของอารอนวันบิสซากาครับเสริมเกมรุกแบบขนานแท้ สาดยาวขึ้นไปครับออริโอล่า มาโกคูเรยาเก็บบอลลงได้ที่มาดูเอเก โนนี่มาดูเอเกมาที่โคพาวเมอร์ โคพาวเมอร์ไปหนาบ่ได้ครับกลับมาไหมคืนที่โคพาวเมอร์อีกครั้งสุดท้ายถือโทนิโบครับแย่งบอลไป เจมส์บอลเพลา เจมส์บอลเพลาจะไปขวาถือเสียบลูกนี้ไคเซโดครับไปเข่าแรงครับ ใส่ที่เจมส์บอลเพลาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดและกล้องจับมาที่ไคเซโดครับได้รับใบเหลืองแรกของเกมไป พับซ้ายครั้งครับไปเสียบใส่ขอเท้าซ้ายของเจมส์บอลเพลาครับลูกนี้โชคดีไปครับได้รับแค่ใบเหลือง เป็นตัวผู้เล่นอีกครั้งครับเชลซีเอามาดูเอเก้ออกครับและก็ส่งตัวลูกเอฟเซนฝั่งซ้ายชาวอังกฤษลงไปแทนครับเจอร์ดันซานโช เวสต์แฮมครับเล่นยาวขึ้นไปตรงนาโบเวนโค้งได้มาที่ปาเกตะจะชิปขึ้นไปตรงนาครับยังได้บอลอยู่ เชลซีตัดบอลไปครับเอนโซ มาที่คายเซโด โคพาโม โคพาโมขึ้นไปที่เอนโซเติมพื้นที่มาดูอีกเป็นนิโคลัสแจ็กสันซ้ายที่ซานโชเติมขึ้นมาจะหักเขาในมา เชลซียังได้บอลครับกุสโต คายเซโด คายเซโดจะตวัดในปาเกต้าแย่งบอลไปคายเซโดยังได้บอลตรงกลางครับเป็นของเชลซีกันสะส่วนใหญ่ครับเอนโซ มาที่คายเซโด เอนโซกลับขึ้นคายเซโดข้างหลังครับ ออกไปฝั่งซ้ายบอลถึงซานโชมาที่เอนโซเข้ามาที่โคพาโมกลับไปนิโคลัสแจ็กสันโว้โห กดด้วยขวาครับหลุดออกนอกกรอบไปครับ มีรุ่นแฮตทริกอีกครั้งครับแต่ทำอะไรครับนิโคลัสแจ็กสัน จากการต่อบอลแบบสวยงามของเชลซีครับสุดท้ายจบด้วยนิโคลัสแจ็กสันครับกดด้วยขวาหลุดออกนอกกรอบไป ขึ้นมาไหมครับเวสต์แฮมประตูแรกต้องมาให้เร็วครับถ้าจะอยากได้คะแนนจากเชลซี มาที่ฟลูคุกทะลุขึ้นมาเจอรัดโบเวนโบเวนฝั่งขวาโบเวนหลุดเดี่ยวขึ้นไปเจอรัดไปมาที่ฟูคุกขวาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เวสต์แฮมครับตามตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2ครับได้ประตูจากผู้เล่นตัวสำรองครับนิโคลัสฟูครุก เจอรัดโบเวนครับแตะหนีรีไวโควิลมาก็มาให้ฟลูคุกครับกดด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษแบบว่าจับครับผ่านมือของ โรเบิร์ตซานเชสเสียบมุมสามเหลี่ยมครับ สุดสวยครับลูกนี้ของนิโคลัสฟูครุก นาทีที่81ครับ เวสต์แฮมตามตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2เป็นตัวผู้เล่นครับสำหรับเชลซี เริ่มเกมไหมครับ ยังมีความหวังครับสำหรับเจ้าบ้านครับ เชลซีออกไปฝั่งซ้ายถึงซานโช คายเซโดไปที่โคพาเมอร์ ซานโชจะย้อนกลับมากลายเป็นเวสต์แฮมตัดบอลได้ครับเข้ามาตรงกลางโทมัสซูแชก ไปทะลุขึ้นมาตรงหน้าฟลูคุกคนทำประตูขวายังโล่งๆมาถึงโบเว่นย้อนกลับไปไหมซูแชก ปาเกวดา เปลี่ยนฝั่งมาบ้างครับฝั่งซ้ายถึงเอเมอร์สันครับเงียบหายไปนานครับเอเมอร์สันจะต่อขึ้นหาเจมส์วอตเพลาถือเชลซีตัดบอลไปนิโคลัสแจ็กสันขึ้นหน้าไปที่โคพาวเมอร์มีช่องครับโคพาวเมอร์แตะเข้าไปในกรอบเขตโทษย้อนไปฝั่งซ้ายจอแดนซานโชจะเฮ็ดจังไดย้อนกลับมาไหมโคพาวเมอร์ด้วยซ้ายนี่หูยเป็นตรงตัวของโอลิเวล่าครับ กระดอนมาเข้าเท้าของผู้เล่นเวสต์แฮมครับโมวาปานอส เชลซียัง ทำสกอร์ฝังบ่ได้ครับก็เป็นโอกาสของเวสต์แฮมครับมีโอกาส จะเก็บแต้มจากครั้งนี้ไปได้ขึ้นมาที่โบเวนฝั่งขวาบอลไปถึงโซแลจัดเข้าในมาถึงซูแชกหลุดไปแล้วกดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห โทมัสซูแชกครับ น่าเสียดายครับกดด้วยขวาแบบนอๆแล้วลูกนี้ครับของโทมัสซูแชกครับบอลรุดออกนอกกรอบไปแค่นิดเดียวครับน่าเสียดาย เป็นโทมัสเลนอีกคนนะครับเอาโรนิเกสครับลงมาสำหรับเวสต์แฮมทมราบาดเจ็บในครึ่งหลังครับ4นาที2ตัวครับเอาลงมาเป็นโรดริเกสกับอัลวาเรสครับลงมาแทนทีของโทมัสซูแชก ขึ้นมาใหม่เชลซีครับซานโช โคพาเมอร์ เปโดเนโตต้องเลี่ยงไปมุมธงกินเวลาครับเนโตโยกเข้าไป ออกหลังประตูไป และก็จบเกมในจังหวะนี้ไปเลยครับกลายเป็นเชลซีครับผู้มาเยือนครับบุกมาเอาชนะขุนคอนเวสต์แฮมไป2-1ครับแบบสุดมัน โดยเชลซีครับได้ประตูจากนิโคลัสแจ็กสันครับคนเดียว2ประตูครับพ่อหนุ่มคนนี้ครับ ส่วนเวสต์แฮมครับมาได้ประตูขึ้นในช่วงท้ายเกมครับจากตัวสำรองอย่างนิโคลัสฟูคลุกครับจบเกมครับเชลซีเอาชนะเวสต์แฮมไป2-1สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ครับได้หมดเวลาลงแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ